ไม่ค่อยอยู่กับปัจจุบัน ท่านอาจารย์พอมี หนทางแนะนำวิธีการที่จะทำอย่างไร
เราเผินเนี่ยกลายเป็นสั่งให้ทำ ใคร บอกให้ใครอยู่กับปัจจุบัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้ามิได้ตรัสเช่นนั้นเลย แต่ทรงแสดงว่า สิ่งที่ กำลังมีกำลังปรากฏเนี่ยครับ สิ่งที่เป็นปัจจุปันนะนี่ที่กำลังมีกำลังปรากฏคือกำลังสืบต่อลักษณะให้รู้ได้ มีลักษณะจริงๆไม่งอนแง่น คำในพระไตรปิฎกที่ท่านแปลมา ใช่ไหมฮะขณะนี้ จนกว่าสิ่งที่ กำลังปรากฏเนี่ยนะครับจะปรากฏด้วยดีต่อปัญญา และปัญญาที่เข้าใจในสิ่งที่กำลังมีกำลังปรากฏนั่นแหละกำลังเผยลักษณะของ ธรรมะคือสิ่งที่มีจริงที่มีลักษณะเช่นนั้นไว้ ปัญญาที่เข้าใจความจริงของสิ่งที่ปรากฏเนี่ยแหละเป็นพยานการตรัสรู้ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เราเรียนกันแต่เรื่องนะครับว่า ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะเนี่ยเป็น องค์แรกนะครับที่รูปแรกเนี่ยที่ได้ เป็นพระโสดาบันบุคคล อัญญาโกณอันโกณฑัญญะ รู้แล้วหนออัญญาโกณฑัญญะเนี่ยได้ไหม แต่จริงๆแล้วเนี่ย ไม่ใช่ว่าบุคคล ถ้าเราพูดบุคคลโดยสมมุติได้แต่จริงๆเพราะปัญญาที่เกิดขึ้น รู้ว่า ประจักษ์ว่าสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมดา รู้จักสิ่งหนึ่งสิ่งใดไหม เห็นนั่นคือสิ่งหนึ่งสิ่งใด สิ่งที่กระทบตาก็คือสิ่งหนึ่งสิ่งใด เสียงขณะนี้ก็คือสิ่งหนึ่งสิ่งใดได้ยินก็เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดง่วงก็เป็นสิ่งหนึ่งสิ่งใดไม่พอใจเพราะฟังแล้วไม่เหมือนกับที่เราเคยคิดมา ก็เป็นธรรมะที่มีจริงแต่ละหนึ่งเป็นโทสะ หรือเราคิดว่าเรารู้กว่าก็เป็นความสำคัญตนมานะเนี่ยฮะเป็นธรรมะแต่ละหนึ่ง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  นั่นแหละฮะสิ่งหนึ่งสิ่งใดมีความเกิดขึ้นเป็นธรรมตาผมไม่ได้พูดผิดนะครับบาลีคือธรรมตาภาษาไทยธรรมดา ธรรมดาหรือธรรมตาคือมีความเป็นไปของธรรมะอย่างนั้นอย่างนั้นเพราะมีเหตุมีปัจจัยเห็นจึงเกิดขึ้นในขณะนี้ เห็นเนี่ยเราไม่เคยสนใจเลยคิดว่าเป็นเราที่เห็นแต่เห็นไม่ใช่เราทุกคำนะฮะเป็นจริงในขณะนี้ ธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตาสัพ